พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานเปิดตัวแอปพลิเคชัน Police Care พร้อมด้วยพลตำรวจเอกนิรันดรเหลื่อมศรีรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และผู้มีเกียรติเข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้จัดงานเปิดตัวแอปพลิเคชัน Police Care แจ้งความรักพิทักษ์ความปลอดภัย ยกระดับความอุ่นใจในยุคดิจิทัล เพื่อสื่อสารไปยังประชาชนว่าดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไว้จะมีความอุ่นใจเหมือนมีตำรวจอยู่ใกล้ตัว สำหรับในงานนี้มีกิจกรรมที่นำเสนอข้อมูลฟีเจอร์ต่างๆในแอปพลิเคชัน Police Care ที่น่าสนใจมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทอล์กโชว์พิเศษในหัวข้อเตือนภัยออนไลน์และกฎหมายความรัก โดยผู้เชี่ยวชาญได้พบกับ Police Influencer ทีมกากินังพร้อมด้วยกระทบไหล่ศิลปินดาราอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังมากมายไม่ว่าจะเป็นกระแตอาสยาม ว่านธนกฤต เต๋าสมชัยเข็มกลัด และอื่นๆอีกมากมาย ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเล็งเห็นถึงสภาพปัญหาในสังคมที่เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนที่ยังไม่ได้รับความสะดวกในการเข้าถึงข้อมูลดิจิทัลของตำรวจเท่าที่ควร การแก้ไขปัญหานี้ได้จะต้องพัฒนาแอปพลิเคชันที่รวมบริการและข้อมูลทุกอย่างของตำรวจซึ่งเป็นข้อมูลอย่างเป็นทางการไว้ในแอปพลิเคชันเดียวกันนี้ โดยเฉพาะประชาชนที่ยังเข้าไม่ถึงข้อมูลสถานีตำรวจ ข้อมูลกฎหมาย ข้อมูลคดี และการแจ้งความ ตลอดจนข่าวสารเตือนภัยต่างๆ สอดรับให้ทันสมัย กับนโยบายการบริหารจัดการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ด้วย ที่จะต้องการให้มีระบบเทคโนโลยีของตำรวจให้เป็นหนึ่งเดียว เพื่อเพิ่มความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนตลอดจนข้อมูลข่าวสารเตือนภัยต่างๆ จะอยู่ในแอปพลิเคชันนี้เพียงแอปเดียวเท่านั้น พี่น้องประชาชนสามารถที่จะโหลดแอปพลิเคชัน Police Line ได้แล้วทั้งระบบ Android และก็ iOS ผ่านทาง App Store และ Play Store ได้ตั้งแต่วันนี้ สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน